รับฟังหนึ่งนะคะว่า
ก็เดินทางไปยังจุดหมายตามกำหนดการของรองนายกรัฐมนตรี
หนึ่งเนี่ย ลูกเพจเนี่ย
รองจะไปไหนพวกเราไปด้วย
จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าตั้งแต่หนึ่งเนี่ยได้ถูกดำเนินคดีไปเมื่อตอน
นะฮะ โดยตำรวจได้เฝ้าระวังและติดตามดูแลความสงบอย่างใกล้ชิดนะครับ
ช่ วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยหนึ่งก็ไม่ได้
ไนซ์ดาวดินเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ปะทะกันถือว่าตำรวจทำร้ายประชาชน ใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุตัวผมเองและกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ได้สร้างความเดือดร้อน
มีการยุ่งเกี่ยวกับ เว็บพนันใดๆเลยนะคะหรือแม้กระทั่งปักลิงก์บ้านหวย
แต่มีนายตำรวจเข้ามาปิดลำโพงและยึดไมค์ไป
ปักลิงก์เว็บพนันใดๆหนึ่งไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไม่ได้ข้องเกี่ยวและไม่ได้รับทำเลยตรงนี้นะคะ
ผมและกลุ่มผู้ชุมนุมจะเอาไมค์คืนเท่านั้นเองแต่ถูกตำรวจใช้ความรุนแรงนะครับ
หนึ่งก็ เลยแจ้งกับท่านไปนะคะ ก็เลยแบบเหมือน กับท่านไปนะคะ ท่านก็เมตตารับฟังหนึ่งนะคะว่าหนึ่งไม่ได้ทำเนาะแล้วก็ การไลฟ์สดให้แนวทางเนี่ยท่านก็ไม่ได้มองว่าเป็นความผิดนะคะหนึ่งก็กราบขอบพระคุณท่านด้วยนะคะ ที่แบบว่า เมตตานะคะที่ท่านเมตตาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเข้าใจเรานะคะ เข้าใจหนึ่งเนาะแล้วก็ รับฟังเราว่าเราไม่ได้ทำจริงเราไม่ได้ปักลิงก์เว็บพนันเราไม่ได้ข้องเกี่ยวเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ
ส่วนภารกิจของบิ๊กป้อมในการลงพื้นที่ขอนแก่นนะฮะก็มารับฟังการรายงานจากผู้ว่าถึงสถานการณ์น้ำในพื้นที่นะครับที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้นะครับ
เจ้ามือหวยแล้วเราไม่ เคยรับทำแล้วแม้จะมีคนติดต่อเข้ามาเราก็ไม่รับทำแล้วค่ะ
โดยผู้ว่าก็รายงานนะฮะว่าสถานการณ์ที่น้ำในแม่น้ำชีเอ่อล้น
ก็คือ ต้องแบบว่าต้องแบบขอบคุณท่านผ่านทางนี้เลยนะคะว่าแบบ
เข้าท่วมพื้นที่เนี่ยมีทั้งพื้นที่การเกษตรบ้านเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อน 17 อำเภอ
หาก ท่านดูอยู่หรือเจ้าหน้าที่ศาลดูอยู่หรือใครที่ได้ดูอยู่เนี่ยได้รับรู้เนี่ยก็
78 ตำบล 739 หมู่บ้าน
ฝากบอกท่านด้วยว่าหนึ่งขอบคุณ
24,000 กว่าครัวเรือน มีผู้เสียชีวิต 7 รายนะครับแล้วก็ที่อยู่อาศัย
ท่านที่หน้าบัลลังก์ไปแล้วรอบนึงแต่หนึ่งก็อยากขอบคุณท่านผ่านทางนี้อีกว่า
2,700 กว่าหลังถนน 64สาย
อย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่หนึ่งได้รับรู้ก็คือว่า
แล้วก็ฝาย 3 แห่งวัด 4 แห่ง
ก็
ได้รับความเสียหายคุณ
ท่านก็มีความเมตตาต่อหนึ่งท่านก็
ขณะที่พื้นที่การเกษตรเนี่ย
รับฟังเรา
แสนกว่าไร่นะได้รับความเสียหายและ
บ้านหวยเยอะค่ะแต่หนึ่งไม่ได้รับทำแล้วตั้งแต่หนึ่งถูกดำเนินคดีไปหนึ่งไม่เคยรับทำไม่เคยยุ่งเกี่ยวไม่เค
สถานการณ์ตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว 8 อำเภอนะครับ ก็ยังเหลืออยู่บางพื้นที่ที่ยังคงมีน้ำท่วม
ยปักลิงก์ไม่เคย ทำอะไรเกี่ยวกับตรงนั้นเลยนะคะลูกเพจเนี่ยจะรู้ดีเลยนะคะ
จากนั้นนะรองนายกรัฐมนตรีอย่างที่บอกว่า มามอบความสุขใช่ไหมก็เลยไปกดปุ่มในกิจกรรมเพิ่มความสุขสูบน้ำด้วยเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งก็ได้มีการสร้างกลุ่มขึ้นมาเพื่อขอรายชื่อของ
เพื่อเติมน้ำต้นทุนในพื้นที่แล้งด้วยนะครับในเขตพื้นที่อำเภอภูเวียงจังหวัดชุมแพขออภัย
ลูกเพจสมาชิกที่ แบบจะร่วมเข้ามาเป็นพยานหนึ่งก็ได้มาหลายพันคนแต่ ก็เลยขอบคุณลงไปในกลุ่มนั้นว่าขอบคุณทุกคนที่
อำเภอภูเวียงและอำเภอชุมแพหลังจากนั้นนะจะเดินทางต่อไปมอบถุงยังชีพพบปะพี่น้องประชาชน
เมตตาแล้วก็เข้าใจหนึ่งก็คือวันนี้หนึ่งได้ไปคุยแล้วก็ ท่านก็มีเมตตากับเรามากเลยนะคะคื
ในเขตพื้นที่ที่ตำบลดอนหันตำบลท่าพระของจังหวัดขอนแก่นด้วยเพราะว่าคราวนี้จริงๆก็มีการ์ดคอยดูแลเยอะนะ
ออย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้ว่า ชีวิตคนเราอ่ะมัน เราทำดีเราต้องได้ดีค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของจังหวัดเนี่ยคอยดูแลกันแน่นหนาเลยเพราะกลัวเหตุการณ์การประท้วงนั่นแหละนะครับ
ทำดีเราต้องได้ดีอะไรที่เราไม่ได้ทำอ่ะ เขาจะมาสาดโคลนใส่เราอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ หนึ่งก็เลยแบบรู้
แล้วก็ที่สำคัญนะคุณนะ มีคนตามไปด้วย
สึกว่า รู้สึกว่าโชคดี
ใครรู้ไหม ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคแล้วก็ศาสตราจารย์ดร.
รำคาญลูกผมมากเลย ผมมาก
นฤมลภิญโญสินวัฒน์นะฮะสองคนนี้ที่ถูกออกจาก
อ่ะ สวัสดี 13,000 คนในหนึ่งขออนุญาตให้แขกนอยก่อนนะคะแล้วเราก็จะต่อที่ตำลาวนะ
อะไรนะคณะรัฐมนตรีนะแต่ก็ตามบิ๊กป้อมไปคนหนึ่งนะครับ
แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย